ตอนนี้นะคะปันนะคะมาอยู่กันที่ร้านข้าวด้งหมูแดงเตาถ่านนะคะซึ่งอยู่ที่ตรงท่าวังหลังพอดีเป๊ะๆเลยนะซึ่งร้านนี้ก็เป็นอีกร้านหนึ่งที่วิวดีมากๆเรายังอยู่กันที่ท่าวังหลังแล้ววันนี้มากับเด็กน้อยด้วยน้องวิชานะคะซึ่งก็มีการสั่งข้าวมาเรียบร้อยนะคะเป็นข้าวที่เขาบอกว่ามันเป็นร้านเป็นเออเป็นเมนูแนะนำนะคะก็คือมีข้าวด้งหมูแดงหมูกรอบ นี่เนื้อปูก้อนนี่ ให้ดูอย่างนี้ข้าวด้งหมูแดงหมูกรอบเนื้อปูก้อนนี่น่าทานมากมีอะไรบ้างนะเขาก็จะมีแบบหมูแดงหมูกรอบนะคะแล้วก็ เนื้อปูเป็นก้อนๆอย่างนี้เลยเนื้อปูแบบเยอะมากใหญ่มากแล้วเขาบอกว่าข้าวด้งเนี่ยนะมันก็คือเป็นแบบว่าข้าวคล้ายๆลักษณะเหมือนสไตล์แบบเกาหลีญี่ปุ่นนะคะถ้วยเขาก็จะเสิร์ฟมาเป็นแบบนี้นะคะซึ่งก็จะมีข้าวแล้วก็มีไอตัวกับข้าวนะคะซึ่งเอามาโปะนะก็จะเป็นพวกแบบว่าหมูแดงหรือหมูกรอบหรือว่าจะเป็นเนื้อปูหรือว่าจะเป็นแบบอาจจะเป็นแบบซี่โครงหมูนะเยอะมากอะในเมนูของเขานะคะจะมีหมูหมักอะไรแบบนี้ก็แล้วแต่เยอะมากนะคะพร้อมทานกับสลัด สลัดแฮมนะเขาบอกว่าเป็นสลัดเบคอนเออสลัดเบคอนมีน้ำจิ้มนะมีน้ำจิ้มให้แล้วก็มีน้ำซุปให้ด้วยนะคะซึ่งก็ต้องทานพร้อมกันอย่างถ้าเกิดว่าเป็นคนไทยเองเนี่ยก็ต้องบอกว่ามี ทานกับ ทานกับ พวกน้ำจิ้มต่างๆอะไรพวกนี้นะคะแล้วก็มีน้ำราดหมูแดงนะคะทานมาให้ด้วยนะคะซึ่ง อันเนี้ย ก็เป็นเมนู signature ของเขานะคะส่วนอันนี้ค่ะเป็นเป็นข้าวหมูกรอบคั่วพริกเกลือนะคะเดี๋ยวเราจะมาทานกันว่ามันเป็นยังไงอร่อยมากน้อยแค่ไหนเช่นเดียวกันนะคะว่าก็เสิร์ฟพร้อมกับ สลัดเบคอนนะคะแล้วก็มีน้ำจิ้มนะคะเหมือนเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดให้นะคะ น่าทาน น่าทาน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  น่าทาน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 นี่นี่นี่ นะ อ่ะแล้ววันนี้นะก็เอาใจเด็กนิดนึงนะก็เลยสั่งเกี๊ยวหมูเด้งทอดมาด้วยนะคะนี่เกี๊ยวเขาเป็นคำๆเลย น่าทานมากนะคะซึ่งจริงๆในร้านนี้นะคะก็จะมีทั้งแบบว่าที่อยู่ภายในร้านเองแล้วก็ที่อยู่ด้านนอกแต่วันนี้ตอนที่เรามาเนี่ยด้านนอกตรงที่ติดกับริมน้ำเนี่ยก็จะแบบว่าร้อนนิดหนึ่งนะคะซึ่งก็ยังไม่เหมาะกับการที่จะไปนั่งบริเวณด้านนอกอย่างหนึ่งเด็กน้อยก็บอกว่าค่อนข้างจะร้อนนะคะแล้วค่อนข้างจะร้อนก็เลยบอกว่าให้เข้ามานั่งตรงนี้นิดนึง นะคะร้านก็จะ ชื่อร้านจริงๆของเขานะร้าน Wind Water View Cafe and Bistro นะซึ่งเมนูเด็ดของเขานะคะก็คือข้าวด้งอย่างที่บอกไปนะคะว่าเป็นข้าวข้าวในการราดกับข้าวหมูแดงหมูกรอบนะคะหมูสารพัดหมูข้าวแบบ
นะก็คือ
นี่เดี๋ยวเอาเมนูมาอ่านให้ฟังเลยนี่ให้ดูเมนูของเขา หน้าตาก็จะอย่างนี้ค่ะเป็นข้าวด้ง หมูแดงเตาถ่านศิริราชวังหลัง นะคะ ซึ่งเขาบอกว่านอกจากที่จะเป็นแบบว่าข้าวด้งหมูแดงแล้วเนี่ยข้าวด้งต่างๆอะไรพวกนี้ก็จะเป็นเซตข้าวด้งที่ปันสั่งมานะก็จะเป็นเสิร์ฟคู่กับไข่ยางมะตูมสลัดเบคอนนะน้ำซุปต่างๆอะไรพวกนี้นะบอกว่าข้าวด้งเนี่ยก็จะสามารถแบบว่าแล้วแต่ว่ากลับราดมาตรงไหนเนี่ย ราดมาที่ตรงแบบว่ามีมีข้าวมีหมูแดงโปะมีหมูกรอบโปะหรือว่าจะมีแบบซี่โครงหมูนะไก่ก็แล้วแต่หรือว่าเป็นเบคอนหมูหมักหรือเป็นเนื้อปูก้อนอะไรอย่างนี้ผัดผงกะหรี่ก็ได้นะคะซึ่งอย่างที่บอกว่าที่ปันเลือกมาก็จะเป็นข้าวด้งหมูกรอบ เอ่อพริกเกลือคั่วพริกเกลือนะคะกับข้าวด้งหมูแดงหมูกรอบเนื้อปูก้อนนะสำหรับนิชาเนาะแล้วก็เขาบอกว่ายังมีอย่างอื่นอีกนะนะอย่างเช่น อาจจะเป็นข้าวด้งไข่ข้นยุยี่นะข้าวข้นไข่ด้งยุยี่ก็จะเป็นเหมือนกับไข่ไข่เอาไปขยี้ขยี้ขยี้อ่ะนะแล้วก็ไปโปะอยู่ในข้าวนะคะแล้วก็แล้วแต่ว่าเราจะเลือกแบบโปะด้วยอะไรโปะด้วยเบคอนโปะด้วยหมูกรอบโปะด้วย เนื้อปูก้อนอะไรอย่างเงี้ยก็แล้วแต่นะคะอย่างอื่นเขาก็มีนะให้เลือกนะเมนูเขานะก็จะมีแบบว่าผัดไทยบางผัดไทยโบราณอย่างนี้นะหรือว่าสปาเกตตี้นะหรือว่าจะเป็นแบบว่ายำวุ้นเส้นอย่างนี้ หมูสับตำส้มตำต่างๆก็มีนะตำถั่ว หมูกรอบตำแตงมีตำมะม่วงใครอยากจะลองชิมแบบเป็นเมนูก๋วยเตี๋ยวบ้างก็มีนะเป็นบะหมี่หมูแดงบะหมี่หมูกรอบนะบะหมี่ต้มยำบะหมี่ซี่โครงหมูอบอย่างนี้บะหมี่กะเพราเอ้ยบะหมี่กะเพราหมูกรอบก็น่าสนนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาลองดูนะว่าเอ้ยสุกี้ก็มี <laughs> อีกอันนึงคือสุกี้โบราณก็มีแล้วพวกเมนูข้าวผัดก็มีนะเดี๋ยวเรามาลองดูกันดีกว่านะว่าจะมีความอร่อยอร่อยมากน้อยขนาดไหนค่ะ เดี๋ยว อ่ะเมนเมนูของนิชานะคะก็จะต้องราดน้ำหมูแดงลงไปแบบนี้นะคะนี่สาธิตให้ดูวันนี้นิชามาสาธิตให้ดูกันเลยทีเดียว มาดู ข้าวหมูกรอบคั่วพริกเกลือของปันบ้างนะคะซึ่งอย่างที่บอกว่าจะต้องทานควบคู่กับน้ำจิ้มแจ่วของปันเป็นน้ำจิ้มแจ่วดีนะเนี่ยที่ไม่ได้สั่งน้ำจิ้มแจ่วให้นิชาไปนะดีแล้วที่เลือกเมนูที่ถูกต้องที่ให้นิชานะคะ อ่าลองดูนะ อืม น่าทานน่าทานทีเดียว ก็จะมีกระเทียมโรยอยู่เยอะเยอะเหมือนกัน เนี่ย อืมลองทานก่อนเลยนะ อืม ดังกรวบ <laughs> หมูกรอบดังกรวบเลย อร่อยดีค่ะ จิ้มเขาว่า อร่อยดีอ่ะ ผักไว้ข้างๆเลยลูกอืม วางไว้ข้างๆเลยค่ะ อ่ะ แต่จะบอกว่าน้ำจิ้มอะแอบเผ็ดนิดนึงนะ อืม อร่อยดีค่ะ มี สลัดเบคอนให้ทานด้วย อืม ก็ทานคู่กับสลัดเบคอน แล้วก็มีน้ำซุปให้ด้วยนะคะ อร่อยดีค่ะ เดี๋ยวจะแอบเอาของเด็กมากิน เป็นปูก้อน นะ ปูก้อนของเขา นะจิ้มกับ น้ำจิ้มซีฟู้ด รับรองว่าอร่อยเด็ดเพราะน้ำจิ้มเขาแซ่บดีค่ะ อืม อร่อยดีค่ะ แล้วก็เกี๊ยว เกี๊ยวกรอบก็อร่อย อืม <laughs> นะเกี๊ยวกรอบหมูเด้งนะคะอืม เดี๋ยว อาจจะขอทานก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะพาไปเดินชมรอบๆร้านนะว่ามีความน่าสนใจยังไงถ้าเกิดว่าใครอยากจะไปนั่งข้างนอกก็สามารถที่จะไปนั่งข้างนอกได้ถ้าเกิดตอนช่วงเย็นๆเนาะตอนแดดร่มลมตกแล้วจะได้นั่งชมวิวแม่น้ำไปด้วย ค่ะ
ตรงนี้นะคะก็จะเป็นทางเข้าของร้านนะคะ ซึ่งก็จะเป็นตรอกเล็กๆค่ะ เดินเข้าไปก็จะเห็นป้ายร้านนะคะ แล้วก็จะเห็นป้าย ข้าวด้งหมูแดงเตาถ่านนะคะ ซึ่งก็จะมีความน่าทานมากๆนะคะ เดินเข้าไปก็จะเป็นมี เอ่อ ครัวอยู่ด้านขวามือนะคะ แล้วก็ร้าน เอ่อ ขายของ มีร้านดูดวงนะคะ ก็เดินเข้าไปเรื่อยๆนะคะ ก็จะมีร้านนวดด้วยนะ อ่า มาตรงนี้ค่ะ ก็จะถึงร้านกันแล้วนะคะ ซึ่งพอมาถึงที่ร้านนี้แน่นอนค่ะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่โควิดระบาดนะคะ ก็ต้องมีการ เอ่อ คัดกรองกันด้วยตามมาตรฐานของร้านทุกร้านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นวัดอุณหภูมิหรือว่าเช็คอินต่างๆอะไรพวกนี้นะคะ อ่ะ อันนี้เป็นด้านนอกนะคะ ที่นั่งด้านนอกก็น่านั่งมากๆค่ะ ก็เอาไว้สำหรับคนที่อยากจะ Open Air นะคะ แล้วก็ชมวิวของริมน้ำเจ้าพระยา ร้านก็จะอยู่ตรงท่าวังหลังเลยทีเดียวนะคะ ซึ่งตอนนี้เป็นช่วงเวลาที่มาเนี่ยจะเป็นตอนเที่ยงๆนะคะ เพราะฉะนั้นตรงบริเวณตรงด้านนอกเนี่ยก็ยังไม่เหมาะกับการที่จะ เอ่อ มานั่งเพราะว่าแดดร้อนนะคะ อ่า ก็ได้ชมวิวไป ถ้าเกิดว่าใครอยากจะมานั่งริมน้ำชมวิวแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ ก็ให้มาตอนช่วงเวลาตอนเย็นๆเนาะ อืม ร้านก็เป็นอีกหนึ่งร้านที่น่านั่งสำหรับ ย่านวังหลัง ถ้าเกิดว่าใครมาที่ย่านวังหลังนะคะ ก็ต้องไม่พลาดที่จะมาที่ร้าน Wind Water View Cafe and Bistro นะคะ อ่าคำว่า Bistro นะปันก็สงสัยนะว่าแปลว่าอะไรเนาะ คำว่า Bistro เนี่ยเขาบอกว่าเป็นร้านอาหารเล็กๆนะคะ ราคาระดับกลางนะคะ ที่มีการตกแต่งที่ทันสมัย ซึ่งจริงๆที่มาของชื่อนี้มาจากประเทศฝรั่งเศสนะคะ ซึ่งเขาก็มีโดยมากก็จะมีการเสิร์ฟอาหารฝรั่งเศสอะไรก็ว่ากันไปนะ และในร้านนี้เขาก็มีการแบบเสิร์ฟอาหารแบบฟิวชั่นด้วยนะคะ และนี่ก็เป็นบรรยากาศภายในร้านนะคะ ในห้องแอร์นะคะ ซึ่งก็จะมีความเรียบง่าย ดูทันสมัย ซึ่งปันก็เข้ามานั่งข้างใน อันนี้ตรงด้านนอกนะคะ ตรงริมระเบียง อ่า นี่เป็นบรรยากาศที่เก็บตกมาให้ดูตอนยามเย็นนะคะ น่านั่งมากเลยทีเดียวนะคะ ได้ชมวิวทิวทัศน์ของริมน้ำเจ้าพระยาในช่วงยามเย็น ดูเรือที่แล่นผ่านไปมานะคะ ซึ่งก็คล้ายๆกับอีกสองร้านที่ปันเคยบอกไปก่อนหน้านี้เนาะในย่านวังหลัง ก็ขอแนะนำเลยนะคะ ส่วนครั้งหน้าปันจะพาไปเที่ยวที่ไหนอีกนะคะ อย่าลืมติดตามกันให้ได้นะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ